แพลวจะรู้สึกยังไง ตอนที่ผมบอกว่าผมต้องไปต่างประเทศในวันที่แพลวต้องคลอดลูกอยู่ที่ไทยคนเดียว ตัวไวอยู่แล้วตัวเก่งอยู่แล้วสู้ๆนะ
ตอนคลอดลูกเขาก็อยากให้เราได้เห็นหน้าลูกพร้อมกันแล้วก็
เขาก็อยากเห็นหน้าลูกพร้อมตัว
เขาก็กลัว เขากลัวทุกอย่างหลังคลอดเลยว่าเขาจะเลี้ยงลูกไม่ได้
สวัสดี FC Som Jai Yak ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกว่าผมกำลังจะไปทัวร์ยุโรปไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแหละทุกคน คือมันโคตรจะเกินฝันของเด็กบ้านนอกเลยนะ แต่ตอนนี้แพลวยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะไปบอกแพลวแต่มันมีประเด็นสำคัญมากกว่านั้นก็คือช่วงที่ผมต้องไปต่างประเทศนั้นคือช่วงเดือนสิงหาคม เป็นเดือนเกิดของลูกผมที่กำลังจะเกิด คือเป็นวันสำคัญของเราทั้งสองคนเลยอะ คือ มันน่าคิดหนักนะทุกคน เป็นหลายๆคนนี่น่าจะคิดหนักเหมือนผมแน่นอน เดี๋ยวไปรอดู reaction ของแพรวว่าแพรวจะรู้สึกยังไง ตอนที่ผมบอกว่าผมต้องไปต่างประเทศในวันที่แพรวต้องคลอดลูกอยู่ที่ไทยคนเดียว รักดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอยู่
เที่ยวญี่ปุ่นหุ้ยเนื้อ
ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่น่ากินไหม
น่ากินดีไหนรีโมทอ่ะ
ลิ้นย่างฮะ
รีโมทรีโมทมาหน่อย stop ก่อน
กำลังดูเขากินเนื้อเลยอ่ะ
ญี่ปุ่น
อืม
ก็แค่ญี่ปุ่น
แค่ญี่ปุ่น
เพราะว่าเขากำลังจะได้ไปยุโรป
อากาศร้อนก็ยังไม่เท่ากับร้อนเงินในช่วงนี้เลยนะคะ ก็เลยขอแนะนำ RO 998 ค่ะที่นี่นะคะ ไม่ผ่านเอเย่นค่ะ มั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ยังรองรับระบบ True Money Wallet อีกด้วยพร้อมแอดมินบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยมั่นใจได้ต้องที่นี่เลยค่ะ RO 998 สมาชิกใหม่รับโบนัสไปเลยนะคะ 20%ส่วนสมาชิกเก่านะคะ แค่ส่งลิงก์แนะนำเพื่อนก็ได้รับโบนัสฟรีๆไปเลย ใครสนใจก็ add ไลน์ไปได้นะคะที่ @R998 อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ
อย่างที่เขาเคยบอกตัวไง
อืม
เอ้าไม่ดีใจเขาเลยเหรอ
ก็รู้แล้วว่าตัวต้องไปยุโรปอะเขาต้องดีใจอะไรอีกอะก็แค่รอเวลาไปไม่ใช่เหรอ
อือฮึแผนมันเปลี่ยนก็คือขยับมาใกล้กว่าเดิมแล้วไง
ไปเมื่อไหร่อะเขาบอกยัง
สิงหา ช่วงคลอดลูกเลย แต่เขาจะซื้อของมาฝากลูกกับตัวนะ
ไหนบอกว่าสิ้นปีไง
ก็เขาเพิ่งประชุมมันตารางมันมาออกเนี่ยสิงขยับมาเป็นสิงหาละ เดี๋ยวพ่อซื้อของขวัญมาฝากนะตัวเล็กนะ อันนี้ทำไมอ่ะ
ก็ไหนตอนแรกบอกว่าไปสิ้นปีสิ้นปีปลายปีมันต้องไม่ใช่สิงหาที่สิงหามัน กลางปีไม่ใช่เหรอ
ก็เขาขยับมาเป็นสิงหาตัวยาวเดือนหนึ่งตั้งแต่ต้นเดือนถึงสิ้นเดือนเลย ช่วงลูกออกเขาน่าจะ ต้องอยู่ต่างประเทศ ตัวไวอยู่แล้วตัวเก่งอยู่แล้วสู้ๆนะ
ถ้าจะไปทำงานนะเขาก็ไม่ได้ว่าหรอกถ้าเรื่องงานนะเขาไม่ห้ามเขาไม่ขัดหรอก
อืม
จะไปก็ไปแล้วเราจะไปฝากท้องที่นั่นกันเพื่ออะไรเพราะว่าเราตั้งใจที่อยากจะเห็นหน้าลูกพร้อมๆกันไม่ใช่เหรอไม่งั้นเขาก็ฝากอยู่ที่นี่ก็ได้ นอนอยู่คนเดียวในห้อง นั่นอะแล้ว นอนให้นมลูกคนเดียว ทั้งที่เจ็บแผลอยู่งั้นก็ได้เพราะว่ามันไม่ต้องมีใครเฝ้า
น่าสงสารพูดซะน่าสงสาร
ก็ที่นี่เป็นอย่างนั้นแล้วเขากลัวนั่นแหละที่เขากลัวคือเขาไม่อยากอยู่คนเดียวตอนคลอดเสร็จเข้าใจปะ
อือฮะ
ตอนคลอดลูกเขาก็อยากให้เราได้เห็นหน้าลูกพร้อมกันแล้วก็
เขาก็อยากเห็นหน้าลูกพร้อมตัว
เขาก็กลัว เขากลัวทุกอย่างหลังคลอดเลยว่าเขาจะเลี้ยงลูกไม่ได้เขาจะไหวไหมเพราะว่าตัวก็รู้ว่าเขาไม่เคย
เออเอาเออ
อยู่ใกล้กับเด็กขนาดนั้นนะแล้ว ถ้าเขาเลี้ยงไม่ได้ขึ้นมาเขาจะทำยังไงอะ
ก็เขาจะช่วยตัวเลี้ยงเองไง
แล้วตัวไม่อยู่แล้วตัวจะช่วยคนเลี้ยงยังไงเขาไม่ได้เรียกร้องให้ตัวแบบ
เอ
เลือกเขาหรือครอบครัวขนาดนั้นอะ
อ แต่วันนั้นนะเขาก็อยู่เขาไม่ได้ไปไหน เขามาลองใจเฉยๆ <laughs> เขาไปสิงหาไปจริงทางวงไปจริงแต่ว่าเขาก็จะให้คนอื่นไปแทนเขาก็บอกเราว่าเขาติดธุระเขาไม่สามารถไปได้
ก็ไม่รู้ตัวมาพูดกับเขาว่าจริงไม่จริงหรือเปล่าเขาไม่รู้หรอกแต่คือเขา
ก็เนี่ยมาบอกไงว่า
ก็ทำพาสปอร์ตไปแล้วอะแล้วก็ยื่นเรื่องวีซ่าไปแล้วแล้วตัวบอกว่าตัวจะไม่ไปมันพูดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาใช่ ก็เราก็มีธุระของเราธุระครอบครัวอันนี้ก็โอ้โหธุระยิ่งใหญ่เลยนะหาคนไปแทน
แล้วถ้าหาคนแทนไม่ได้ล่ะวีซ่ามันยื่นเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาป่ะเขาก็ต้องยื่นเรื่องไปตั้งแต่วันที่เอิร์ธทำพาสปอร์ตได้แล้วดิ
นะ บอกเขาไปแล้วแหละนะวันนั้นเราต้องอยู่กับตัวดิเราต้องอยู่เห็นหน้าลูกพร้อมกันดินะ ใช่ไหม อย่าเครียดมากคุณแม่โอ้แม่แม่แม่อย่าดราม่านะทุกคนผมแค่มาแย่คุณแม่เฉยๆจะดูอาการคุณแม่ว่าคุณแม่แบบมีอาการยังไง
ไม่ดราม่าหรอกก็ถ้าเอิร์ธไม่อยู่จริงๆก็ให้ผัวเก่ามาอยู่เป็นเพื่อน ในห้องคลอด
โอ้โห ปากดีแล้วนะเริ่มปากดีแล้วนะเมื่อกี้ยังน้ำตาซึมอยู่เลยเมื่อกี้ยังไม่พูดถึงผัวเก่าเลย
โอเค ไปก็ไปก็คิดเอาเองแล้วกัน
เขาแค่มาลองใจเฉยๆว่าถ้าเกิดเขาไปจริงๆอ่ะตัวจะมีอาการยังไงจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกทางหัวหน้าไปแล้วแหละว่าเราก็มีธุระของเรานี่
ก็พูดเลย
เราก็อยู่กันมาสองคนบ้านเราก็อยู่สองคนแล้วก็เลี้ยงกันสองคนใช่ปล่อยให้ตัวอยู่คนเดียวได้ยังไงก็ประมาณนั้นทุกคนวันนี้ผมก็มาแย่ๆคุณแม่เฉยๆ นานๆทีขำๆเนาะ
มันไม่เคยมีลูกแล้วมันก็น่ากลัวมากอะช่วงเวลาหลังคลอดอะมันแบบ
นี่แหละ โอเคไงก็ฝากติดตามรอดูด้วยนะ
เห็นใครโพสอะไรแล้วก็ดูแบบน่ากลัวฟังปะเนี่ย
<laughs> กูบอกให้ทุกคนมาฟังด้วยว่าฝากติดตามรอดูด้วยว่าคลิปหน้าผมจะยังไง
รู้ไหมเนี่ยว่าแค่ตอนท้องมันก็น่ากลัวพออยู่แล้วตอนคลอดแล้วมันต้องอยู่คนเดียวมันน่ากลัวขนาดไหนอะ
เขาก็อยู่ข้างๆตัวตลอด คุณหมอก็อยู่ในห้องเต็มหมด
หมอไม่ใช่ผัว
จ้าเขาก็อยู่จ้ะ โอเคไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับ นะ
สรุปไปไหม
บ๊ายบายจ้ะ
แล้วบอกเขาไปว่าอะไร
บอกว่าผมขอสละสิทธิ์ขอไม่ไป
เขาจะโอเคเหรอ
ไม่รู้ รอดูสถานการณ์ต่อไปโอเคแล้วพบกันใหม่ผมมาแย่งคุณแม่เล่นเฉยๆโอเค บ๊ายบาย